สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลุ่มของเรานะคะจะมานำเสนอนะคะ การวิเคราะห์นะคะ Five Forces Model ของบริษัทคาราบาวกรุ๊ปจำกัดมหาชนนะคะหนึ่งเลยนะคะคืออำนาจซัพพลายเออร์นะคะ2นะคะอำนาจในการซื้อนะคะ3ภัยจากผู้เข้าใหม่นะคะ4นะคะภัยจากสินค้าทดแทนและ5นะคะการแข่งขันอุตสาหกรรมนะคะ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนนะคะ เรานะคะจะไปเจาะลึกแต่ละหัวข้อกันนะคะ
ปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับซัพพลายเออร์นะครับ วัตถุดิบหลักจะเป็นน้ำน้ำตาลคาเฟอีน ทอรีน และวิตามินนะครับ บรรจุภัณฑ์จะเป็นกระป๋อง ขวดแก้ว ขวดพลาสติก ฉลากฝานะครับซัพพลายเออร์วัสดุพิเศษก็จะเป็น Eco Friendly Recycle นะครับ ต้นทุนโลจิสติก และพลังงานจะส่งผลต่อราคาวัตถุดิบนะครับ ว่าความยืดหยุ่นในการเปลี่ยนซัพพลายเออร์สำรองมีผลต่อความเสี่ยง ซึ่งการประเมินแรงต่อรองเนี่ยอำนาจซัพพลายเออร์นะครับอยู่ในระดับปานกลางถึงสูงนะครับ โดยเฉพาะวัตถุดิบที่เป็นวัตถุดิบเฉพาะนะครับคาราบาวจะลดความเสี่ยงได้นะครับ เรื่องการผลิตขวดแล้วก็กระป๋องนะ เพราะว่ามีโรงงานเป็นของตัวเอง แต่ยังได้รับผลกระทบจากราคาน้ำตาลแล้วก็อลูมิเนียมที่ผันผวนนะครับ
ปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับผู้ซื้อ ผู้บริโภคมีตัวเลือกเยอะ เครื่องดื่มชูกำลัง ฟังก์ชันนอล น้ำผลไม้ กาแฟ ชา ช่องทางการขายหลัก เช่น ร้านสะดวกซื้อ ซูเปอร์มาร์เก็ต อีคอมเมิร์ซ มีอำนาจต่อรองสูง ผู้บริโภคเปลี่ยนแบรนด์ง่าย ลูกค้ารายใหญ่สั่งซื้อจำนวนมาก สามารถกดราคาได้ กลุ่มผู้บริโภคจำนวนมากไวต่อราคา การประเมินแรงต่อรอง อำนาจผู้ซื้อ สูงถึงปานกลาง ผู้บริโภคและค้าปลีกมีอำนาจต่อรองสูง คาราบาวต้องสร้างความแตกต่างและความภักดีต่อแบรนด์ เพื่อลดแรงกดดัน ปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับผู้ซื้อ ปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับผู้เข้าใหม่ ต้องใช้ทุนสูง โรงงาน เครื่องจักร ระบบบรรจุภัณฑ์ และ R&D แบรนด์เดิมอย่างคาราบาวมีชื่อเสียงทำให้ผู้เล่นใหม่เข้ายาก มีกฎระเบียบและมาตรฐานอาหารเข้มงวด ช่องทางจำหน่ายถูกครอบครองโดยรายใหญ่ รายใหญ่ได้เปรียบด้านต้นทุน กำไรในอุตสาหกรรมยังดึงดูดผู้เล่นใหม่ การประเมินภัยคุกคาม ภัยจากผู้เข้าใหม่ ต่ำถึงปานกลาง เพราะมีอุปสรรคต้นทุน และแบรนด์สูง แต่หากผู้เล่นใหม่มีนวัตกรรมอาจสร้างการเปลี่ยนแปลงในตลาดได้
ปัจจัยนะคะที่เกี่ยวข้องกับสินค้าทดแทน มีทางเลือกอื่นนะคะ เช่น น้ำผลไม้ วิตามินนะคะ กาแฟ ชา เครื่องดื่มสมุนไพรนะคะ ผู้บริโภคหันมาดื่มเครื่องดื่มสุขภาพเพิ่มมากขึ้นนะคะ ลดน้ำตาล เลือกผลิตภัณฑ์นะคะ ธรรมชาติออร์แกนิกนะคะ จากการทดแทนจากกาแฟสดนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มที่สามารถชงเองได้ที่บ้านนั่นเอง การประเมินภัยคุกคามจากสินค้าทดแทนนะคะปานกลางถึงสูงสุดเลยนะคะ เพราะว่ามีทางเลือกหลากหลายนะคะ แต่สินค้าทดแทนนะคะ บางชนิดนะคะไม่สะดวกนะคะ หรือให้พลังงานน้อยกว่าเครื่องดื่มชูกำลังนั่นเอง
ใหม่มาจากแมกกาซีนเขาไม่ได้
ปัจจัยที่เกี่ยวข้องในการแข่งขันในอุตสาหกรรมนะคะ มีทั้งคู่แข่งหลายแบรนด์นะคะ ทั้งชูกำลังนะคะ functional นะคะ เครื่องดื่มสุขภาพ ตลาดเติบโตช้านะคะทำให้การแข่งขันนะคะ มีความรุนแรงขึ้นนั่นเอง ความแตกต่างของผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็แบรนด์สำคัญนะคะ ลูกค้านะคะมีความจงรักภักดีนะคะ ต่อแบรนด์ปานกลางนะคะ ใช้งบประมาณการตลาดนะคะ และโปรโมชั่นในการแข่งขันสูง การประเมินการแข่งขันนะคะ การแข่งขันสูงนะคะ เพราะว่ามีหลายแบรนด์นะคะ แย่งส่วนแบ่งตลาดนะคะ คาราบาวนะคะ ต้องเน้นสร้างแบรนด์นะคะ นวัตกรรม และก็ขยายช่องทางการขายนะคะ เพื่อรักษาความได้เปรียบ